สวัสดีท่านผู้ฟัง นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปทั้งหลาย อธิบายพุทธศาสนสุภาษิต ใน EP ที่ 22 นี้ ได้ บันทึกเทปในวันที่ 6 เดือนสิงหาคม 2563 เพื่อเป็นการ สนับสนุนส่งเสริมในการศึกษา เราเรียนพระปริยัติธรรมของ นักเรียนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาและอุดมศึกษา พร้อมด้วยประชาชนทั่วไป ที่มีความสนใจในการศึกษาธรรมะ พุทธศาสนสุภาษิตนี้ก็มีว่า อัตตานัญจะนะคะเตสิ อย่าฆ่าตนเสียเลย อธิบายโดยย่อว่า การฆ่าตัวตายโดยตรง ก็คือการผูกคอตาย ยิงตัวตาย โดดน้ำตาย ดื่มยาพิษตาย หรือฆ่าตัวตายโดยวิธีอื่น โดยอ้อมก็คือทำให้ตายไปทีละน้อย เช่นสูบฝิ่น สูบเฮโรอีน ดื่มเหล้า และยาเสพติดให้โทษต่างๆ หรือเที่ยว ผู้หญิงไปรับเชื้อกามโรคมาสู่ตนเอง คนฆ่าตัวตายโดยอ้อมเช่นนี้ เป็นความประพฤติที่ทอนอายุของตน แม้ยังไม่ตายทันทีก็นับว่าเป็นผีดิบเดินได้ เป็นภัยแก่สังคมยิ่งกว่าผีตายโหง หรือว่าผีดิบ ท่านจึงสอนไว้ว่าอย่าฆ่าตนเสียเลย ได้เขียนเป็น วจนะประพันธ์เอาไว้ว่า ผู้ฆ่าตัวตายแล้วบาปหนักท่านเอ่ย ฆ่าชีวิตคนรักบาปซ้ำ อเวจีเป็นที่พักคนฆ่าตนนา รู้ว่าเป็นบาปล้ำ ศีลตั้งเตือนตน คนทุกข์กายใจแล้วทุกข์มากกิ่งเอ่ย อย่าวู่วามตีจากพี่น้อง คนรักมีพลัดพรากทุกข์ยิ่งแท้เอ่ย คนห่วงยังเกี่ยวข้องอย่าได้ฆ่าตน ฆ่าตัวตายทุกข์หายมั่นหมายผิด วิปริตผิดศีลธรรมนำเสียผล ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านผ่านชีพตน ชีวิตคนงามสง่าอย่าฆ่าตน ฆ่าตัวตนโดยอ้อมล้อมกินเหล้า สูบฝิ่นเอาเมากัญชาพาอับเฉา การพนันเที่ยวผู้หญิงยิ่งไม่เบา ทุกอย่างเอาเมาหมดรันทดจริง คิดผิดฆ่าตัวตายชีวาวายหมายสิ้นทุกข์ คิดผิดโทษเคล้าคลุกสิ้นความสุขทุกชาติไป ดื่มเหล้าเที่ยวผู้หญิง ตายผ่อนจริงมากเวรภัย ชีวิตจะปราชัย สิ่งจันไรเข้าใกล้ตัว สติระลึกมั่น อย่าไหวหวั่นให้หวาดกลัว ทำดีลดความชั่ว สุขท่วนทั่ว ห่างเวรภัย ปัญญารักษาจิต เป็นบัณฑิตจิตแจ่มใส ทำงานมีโชคชัย รักษาไว้เจริญเอ่ย ในท้ายที่สุดของ EP ที่ 22 นี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดต่อท่านผู้ฟัง ถ้าท่านทั้งหลายอยากจะได้บุญต่อก็ช่วยกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมะไปในตัวด้วย สวัสดี